พบกันอีกแล้วกับวายมาเต็มเจ้าเก่าและเจ้าเดิมนะครับ วันนี้ก็จะมาคุยถึงโปรเจกต์เก่าล่าสุดนะครับโปรเจกต์เรียกได้ว่า Orange Road นะครับ สำหรับโปรเจกต์ Orange Road เนี่ย เราอยากได้ Case ที่มันเป็นสีส้มแค่นั้นเลย ก็เลยตั้งชื่อโปรเจกต์ว่า Orange Road นะครับ สำหรับโปรเจกต์นี้ก็จะเป็น fitting หรือชุดน้ำที่เหลือจาก โปรเจกต์ Red Alert นะพอมันเหลือปุ๊บ เราก็ไม่รู้ว่าจะเอาไปทำอะไรดี ก็เลยอ่ะงั้นทำ Case อีกตัวหนึ่งแล้วกัน ซึ่ง Case ที่ใช้ก็จะเป็นของ Thermaltake Core G3 นะจะเป็นตัวนี้ไม่มีขายต้องสั่งมา ผมมองว่ามัน pattern มันสวยดี มันตัวเล็กๆ พกพาง่ายอย่างเงี้ยมันเฟี้ยวอ่ะมันเฟี้ยวเราชอบก็เลยเอา Case ตัวนี้แหละ แล้วก็เอาชุดน้ำเนี่ยเข้าไปยัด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 ให้มันเต็มๆ แล้วก็ทำสีใหม่เป็นสีส้ม สีส้ม anodize วิธีทำสีเนี่ยมันไม่ใช่เอา Case ไป dye สีนะ แต่เป็นการพ่นสีก็คือ พ่นหลายชั้นหน่อย ให้มันสีออกมาเป็น แบบเกล็ดๆเงาด้านๆอะไรประมาณนี้ให้มันคล้ายๆสี anodize อ่ะสำหรับตัวท่อเนี่ยผมออกแบบไว้2อย่างก็คือ อยากให้มันลองผสมผสานกันดูระหว่างตัวท่อโครเมียมกับท่ออะคริลิกใส แต่ก็เลยแบ่งสัดส่วนไว้ว่า ท่อหลักๆเนี่ยให้เป็นท่อโครเมียม แต่ว่ามันจะมีข้ออยู่ข้อหนึ่งที่มันเป็นท่อใสเพื่อให้แบบว่าเห็นสีน้ำนิดนึง ให้มันดูแบบแตกต่างนิดนึงตัวนี้ผมไม่ได้เล่นไฟอะไรมากก็แค่ จัดไฟสีขาวเนี่ย ใส่เข้าไปใน Case แต่ว่าไม่เขาเรียกไม่ปรับไฟให้มันแรงมากให้ปรับให้มันแบบ จางๆนิดนึงเพราะว่าถ้าปรับสว่างมากผมมองว่า มันสว่างเกินไปเราอยากได้อึมครึมนิดหน่อยก็เลยลดแสงสำหรับการติดตั้ง LED เนี่ยผมติดรอบเลยเพื่อให้แสงมันเข้าชนฮาร์ดแวร์ได้ทุกด้านเพราะว่าถ้าสมมติติดฝั่งใดฝั่งหนึ่งปุ๊บ แสงถ้าสมมุติมันกระทบปุ๊บมันก็จะเป็นเงาอีกฝั่งหนึ่งสมมติติดด้านหน้าก็เป็นเงาด้านหลังติดด้านหลังก็เป็นเงาด้านหน้าดังนั้นเราติดรอบไปเลยให้มันเกิดเงาน้อยที่สุด แล้วก็ปรับแสงให้มัน จางๆนิดนึงมันจะได้ ไม่ค่อยมีเงาเท่าไหร่แสงจากพวกฮาร์ดแวร์มันจะได้ดูโดดเด่นเพราะว่าถ้าสมมุติว่าเราติดแสงสว่างเกินไปตัวฮาร์ดแวร์ของเราไฟมันก็จะไม่โดดเด่นไม่อะไรอย่างเงี้ย จริงๆตัว Case เนี่ยมันไม่ได้ใหญ่ไงแล้ว pattern เราก็ไม่ได้ทำอะไรมากมายก็จะมีถ้านานคือนานทำสีอยู่ประมาณ2วัน ไม่ได้ทำนานอะไรหรอกฝนตก พอฝนตกปุ๊บก็เลยต้องค้างงานค้างแล้วก็แช่สีให้มันแห้งพอสีแห้งอะไรเสร็จประกอบก็วันหนึ่งเพราะว่า อุปกรณ์ทุกอย่างคือเราไม่ได้ mod อยู่แล้ว pattern มันตายตัวที่วางเมนบอร์ดที่วางการ์ดจออะไรอย่างเงี้ยทางน้ำมันก็ fix ไว้ตายตัวอยู่แล้ว พวกนี้คือเราแปลงได้มันก็ไม่ได้ระบุหรอกว่า ปั๊มมันต้องอยู่ตรงนี้แท้งอยู่ตรงนี้ หรือว่าหม้อน้ำอาจจะยัง อยู่ด้านหน้าด้านหลังอะไรประมาณนี้คืออยู่ที่ว่าเราอยากจะวางอะไรไว้ตรงไหน เราก็เลือกเอาว่าวางแล้วเดินทางน้ำติดไหมวางแล้วเรา service ยากไหมอย่าง pattern ที่เห็นเนี่ยก็คือจะสังเกตว่าท่อน้ำเนี่ยมันบังแรมอยู่ถ้าเกิดแรมมีปัญหานั่นแปลว่าผมต้องรื้อระบบใหม่หมดเพื่อที่จะ service แรม อันนี้มันก็ค่อนข้างวุ่นวายนิดนึง แต่ว่าด้วยตัวที่ Case มันเล็กทำให้ไม่ว่าจะหลบยังไงคุณก็ต้องบังแรมอยู่ดีก็ไหนๆก็จะบังแล้วก็บังไปเถอะเดี๋ยวอยาก service แล้วค่อยถอดเอา การ์ดจอตัวนี้เขา มันเป็น pattern ของ Case ตัวนี้อยู่แล้วว่า การ์ดจอต้องวางตำแหน่งนี้ เขาจะมีบล็อกให้เลยว่าคุณสามารถเสียบการ์ดจอแนวนอนได้แต่ว่าคุณต้องใส่สาย riser card เพราะว่าการ์ดจอที่วางแนวนี้มันเขาเรียก มันไม่ได้เสียบเข้ากับเมนบอร์ดโดยตรงนะครับมันต้องแบบวางแอนๆลอยๆดังนั้นก็ต้องมีสายที่ลอดออกมาเพื่อให้ใส่การ์ดจอได้